สวัสดีพ่อแม่พี่น้องช่อง Simon NL channel มื้อนี้ซีมอนเลิกโรงเรียนแล้วก็มาหาเดินป่าพี่น้องจ้ากับบรรยากาศยามแลง ดอกไม้สีม่วง ป่ารัฐบาลคือเก่าจ้า หาเลาะพี่น้อง มาหาเห็ด <laughs> แม่ซีมอนมาหาเห็ด จ้าเห็ดสิได้บ่น้อ
Maar rechtdoor.
ใส่เข้าไป
Nee, het zijn koeien.
ป่านี่ก็สิ มีงัว
Witte en bruine.
พี่น้อง มีงัว
Zo boos?
พูน
Ik weet niet of hij bruin of boos is. Hij heeft gewoon een beetje lang haar.
มีงัว
Loop maar even door, Simons, kan ik de deur niet dicht doen.
ไป หาเห็ด Zoeken paddenstoel
Paddenstoelen zoeken, jongens. We kunnen niet eten.
อันภาษาเนเธอร์แลนด์กะเห็ดกะ paddenstoel พี่น้อง แม่ซิมอนบอกให้ซีมอนกับแฟนหา กล้องสะทบสะเทือนก็ขอโทษขออภัยในเด้อจ้าเด้อแม่ซิมอนก็บ่ได้เอาแนวกันสั่นมาพี่น้อง เอาคือบ่ยางซิมอน <laughs> เฮ็ดอีหยังจังสั่น ดอกไม้สีม่วงพี่น้องเอ้ยงามงาม เข้าป่าคือเก่า พุ่นดอกไม้พี่น้อง งามคัก ป่ารัฐบาลก็กว้างกว้าง ป่านี่ติดกันกับบ้านแม่ซิมอนขับรถ หานาทีสิบนาทีก็ถึงป่าพี่น้องจ้า แม่ซิมอนก็เลยมาป่าได้ซุมื้อ เอาเดิน มาจ้าจ้าอีหยังอีกนี่ ชมดอกไม้ โอ้ย ไปบ่ถึงที่ดอกเห็ดสิได้แกงจักดอกบ่นี่นะซิมอน เอาเดินพูน ทุ่งดอกหญ้า ตาแม่ซิมอนก็มองแต่เห็ดพี่น้องจ๋ากล้องก็ <laughs> มองหาแต่เห็ด เห็นบ่เห็ดอะนะ ปลาสตู ได้จักดอกบ่ ผู้ใดจะเจอดอกแรก พูนทุ่งดอกไม้ ดอกไม้ไอประเทศเนเธอร์แลนด์ดอกไม้พี่น้อง พูนสีม่วงอองตอง แม่ซิมอนก็มองหาแต่เห็ด ดินคือแห้งแท้เป็นตาบ่มีแท้เห็ดนี่ เดินป่าใดป่าใดก็มีแต่ดินแห้งๆ เขาเจ้าก็มาหาทายดอกไม้ ช่วงนี้ดอกไม้ตามป่าก็สิเป็นสีม่วงๆชมพูชมพูพี่น้อง งามงามคุณซีมอนมาคักพูนป่ารัฐบาลพี่น้อง ไกลคักไกลแน่ละกว้างบ่หยังกว้างมหาศาลเลยพี่น้องเป็นร้อยๆไร่แม่ซิมอนย่างบ่ทั่วถึง
Idee.
ไปเดิน เอาเฮ็ดอีหยังกัน <laughs>
Ja,
เฮ็ดกำกันอีกแล้ว เอา
Wil je daar zitten?
หาแนวเล่นอีกแล้วซิมอน
Wat?
ใส่ซิตึงเด้อ
Maar ik zit er ook.
อยากนั่งข้างเทิงเอาซิมอน เอารถไป หาแต่แนวเล่นผู้เดียวนี่พี่น้อง เดินหาเห็ดให้มันได้จักกันแกงหมอหน่อยเนี่ย ประเทศฮอลแลนด์พี่น้องเอ้ยเห็ดนี่หายากคักกว่างุ้มเข็มในมหาสมุทรเห็ดอีหยังกันซิมอน <laughs> ไปแบกบรถจักรยานยางจักก็มาเฮ็ดอีหยังพี่น้อง
Huh? Helpen?
จักรยานยางถือให้เกาะเนี่ยหนัก
Oké.
ท้องฟ้าเคิมเคิมพี่น้อง
Pakken?
เบิ่งทรงฝนจะตก
Ben je zo moe?
เบิ่งพี่น้อง ถ้าช่วงจะเข้าหน้าหนาวท้องฟ้าสิเป็นจังซี่ล่ะ เป็นหยังทุจ้าสวยๆก่อน ใจแม่อุ้มคานแล้วปูนเครียดแล้วแม่อุ้มบ่ได้เอา มานั่งข้างหลัง
Ben je een beetje moe, Simon?
อา zitten ไป de boom zitten ไปเร็ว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 อะไรเร็วว่า de boom ว่า de boom zitten ว่าเวทใหญ่แม่บอกว่าต้นไม้ที่ว่าเคยขึ้นอยู่ไสฟ้าไปหาแล้วแล้วเขาวันนึงใจแม่อุ้มเลยพี่น้องเมื่อยซิมอนเดินละหลายกับเมื่อย
Oh, waarom dan?
ล่าขานั่งรถยาง อยากให้แม่อุ้ม แม่บ่อุ้มก็เลยอ่านอาการโมโหน้อยหนึ่ง <laughs> แม่ก็เลยแกล้งบอกว่าไปหาต้นไม้ที่เคยขึ้นอยู่ไสก็เลยง่ายเครียดแป๊บเดียวพี่น้องซิมอนเครียดง่ายหายเร็วพูนต้นไม้ต้นใหญ่ๆอยู่พูนข้างหน้าพูน ต้นไม้ต้นเก่าอีกแล้ว เห็ดเบิงทรงสิบ่เป็นตาได้ดอกพี่น้องมีแต่เห็ดตายเบียมีแต่เห็ดเมาหาขึ้นต้นไม้อีกแล้วพี่น้องจ้าต้นเก่าต้นเดิม <laughs> ใส่ต้นเก่าพี่น้องเป็นตาขึ้นได้บ่ล่ะบรรยากาศก็บ่ซ้ำหนาวปานใดเด้อพี่น้องสิบเจ็ดสิบแปดองศาเซลเซียสจับดีๆเด้อระวังตกซีมอนให้ซีมอนขึ้นก่อนแฟนน่ะไปทางคนละทางซีมอนตัวน้อยๆจับดีๆเด้อซีมอนขาสั่นๆน่ะนะ
Even aan de kant, ik kop aan de kant.
คือเห็ดท่าทางอะไรเป็นยังสั่นซีมอน
Woehoe!
เอาญาติแล้วพี่น้องเห็นตาดักมาพี่หันมาพี่
En niet klimmen!
เอ้ยขึ้นจังไดขึ้นเสร็จแล้วก็ลงบ่เป็นปวดห้องกึดกาดมาพี่เอามือมาพี่
Ja, mama, nee! Ja, mama, pakken!
พุ่นเดี๋ยวก่อนนั่งดีๆก่อนนั่งดีๆก่อนนั่งดีๆก่อนนั่งก่อนนั่งนั่งนั่ง zitten zitten เอาทุจ้าจุ๊บจุ๊บด้วยบายก่อนทุจ้าจุ๊บจุ๊บด้วยบายก่อนเร็ว
Oh my God,
เฮ็ดเป็นบ่ finger ไดอยู่ finger น่ะบอกแต่ปากทุจ้าจุ๊บจุ๊บด้วยบายพี่น้องจ้า <laughs>
Jij moet daar klimmen.
แม่ซิมอนไอ้ในมาแกงซิมอนเนี่ย จ้ะ
Ik kan niet, ik moet hier klimmen. Jij kan niet hier zitten.
ห้องไห้ตาขาวยานตกปัฒนาก็อยากขึ้น
Kijk, kijk uit hoe je hier weggaat.
ฟนาไปทางพุ่นขึ้นทางพุ่น
Ja.
ขึ้นบ่ได้ดอกซิมอนขาสั่นขนาดซิมอนไปทางพุ่นนั่นแม่ฟนาพี่ไปทางพุ่น
Je moet wegjagen.
บอกให้ลูกซี่ไปทางพุ่นขึ้นบ่ได้พี่น้อง
Weg, mug. Waar, waar, waar?
หามองขึ้นแล้ว มาทางพี่มาขึ้นทางพี่สองแสบหาแนวขึ้นบ่ได้พี่น้อง
Ga maar weg.
<laughs> ย่านแมงกับย่านแมงมุมเด็กหน่อยฝรั่งย่านแมงมุมพี่น้องหาแนวขึ้นบ่ได้เห็นบ่พี่แม่พี่แม่ซิมอนพี่ตรงพี่อันนี้เป็นตุ่มๆนี่ ค่อยขึ้นได้
Jij kan hier klimmen nu.
ไอ้แฟนาขึ้นก่อน
Ik ga daar klimmen.
จับดีๆนะอันไหนมันสิตีลังกาลงมาเด้เด็กหน่อยประหยัดแมงมุมพี่น้องซ่องมึงแล้วซ่องมึงอีก
Dat is een boom kapot.
Dat is niet sterk genoeg.
จับดีๆ ซีมอนขาสั่นอย่าพมให้พี่ขึ้นก่อน
Ik zit te wachten.
เอาละรอก่อน
Mama, ga maar. Ik zit te wachten voor mijn klimmen. Is niet zo eng.
เอา <laughs> คือจักรจีจังสั่นย่านแมงย่านแมง
Woehoe.
อันมุมพี่น้อง
Ik heb wel.
ขึ้นดีๆเด้อจับแน่นๆมักคักกับต้นไม้นี่
Hallo? Hier heb ik klein spin. Ik kan toch niet zien? Of wel? Daar zit een kleine spin.
ซีมอนขึ้นบ่ได้บ่ซีมอน
Weg! We wegjagen naar papa vragen.
ไม่หยัง
Weg!
รู้สึกตัว
Misschien wil je naar papa vragen?
ญาติเราพี่น้อง <laughs>
Papa,
ซีมอน
daar helpen.
นั่นซีมอนบอกว่าซอยเหลือแฟนหน้าแน่พอ
Papa!
เอาแล้ว วักหนึ่งแฟนหน้าย่านไอ้แมงปองพี่น้องมันมีแมงปองอยู่กับกาบไม้ใส่ซีมอนซีมอนเห็นเห็ดเตะ
Lava.
ใส่อยู่ใส่
Daar is het.
ใส่ลงมาข้างล่างเบิ่งมาหาเห็ดข้างล่างเอาลงมา
Niet hoor.
ลงมาค่อยๆลงมาเด้อ
Nee, dat is de lava.
ลงมาให้ซิมอนพามาหาเห็ดพี่น้องเป็นตาได้จักดอกบ่น้อเอาสปริง เอาสปริงสปริง one two three สปริงบ่สปริงแล้วพี่น้องให้กระโดดป้าป้าป้าหาเห็ดเป็นตาได้แกงบ่วันนี้เห็ดก็เลยนี่เป็นหายากหาซาพี่น้อง <laughs> เห็ดประเทศเนเธอร์แลนด์นี่สงวนบ่พอพี่น้องจ๋าแถมก็หายากหาซาคักซาแน่เป็นตาได้ยักดอกบ่ซิมอนประจนภัยหาเห็ดในป่าใส่เห็นบ่
Kom dan.
ยาม พุ่น <laughs> พุ่นแฟนนายอยู่พุ่น
Hier ben ik.
เอาหาเห็ดเป็นตาได้จักดอกบ่ตาดีๆ <laughs> เอาเราค่อยๆลงไปเด้อซิมอน เออเต้นเพลงเนี่ยบิลันบิลันบิลัน
No, no, no.
no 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 คุณพี่น้อง <laughs> บอกให้เต้นเพลงเนี่ย no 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 <laughs> ไปใส่แล้วนั่นบ่เป็นตาได้เฮ็ดดอกเบิ่งทรงปุ่นไปทางบุญแล้วพี่น้องส่วนพีลงหมอพี่น้อง
Nee, dat is heel cool. Hij is net misschien hard spelen bij ons.
ค่อยๆลงเด้อซิมอนตีลังกาทวนลงมากิ่งคลอมคลอมเด้ <laughs> ซิมอนลงไทยว่าซิมอนเป็นตาลงยากแท้
Hij ik er zo helemaal bewegen. Toeta, bye bye. Hier ook. Toeta, bye bye iedereen. Hallo kleine leeftijd.
เอาแสดงว่าไหนให้แม่จบคลิปแล้วพี่น้องจ้าก็ขอบคุณเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าที่เข้ามาให้กำลังใจช่อง Simon NL Channel ด้วยค่ะเด้อขอบคุณหลายๆมากก็กดไลค์
Aanwijzen wijzen.
<laughs> พี่น้องแม่ซิมอนเว้าลิ้นรัว <laughs> กลับตอนไทยอีกแล้ว เสียเส้นเสียเอ็นจนได้ มักก็ฝากกดไลค์กดกระดิ่งกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ซิมอนในเด้อจ้าเด้อ <laughs> คำขันค่ายแก่สไตล์แม่ซิมอนคือเก่าพี่น้องเว้าผิดเว้าถูกอันใดสมองไปแล้วพี่น้อง สมองศัพท์ภาษาแม่ซิมอนลิ้นรัว <laughs>